สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็เอาพรมเช็ดเท้านะคะ จะเอามา ซักตรงนี้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เวลาเราซัก ใต้ต้นไม้นะคะ มันก็จะช่วยให้เนี่ยเราเปิดน้ำตลอดเนี่ยก็คือได้รดน้ำต้นไม้ไปด้วยนะคะ อันนี้ก็เอาเป็นพรมเช็ดเท้าค่ะ เอาแปรงนะคะมาถูเลย น้ำไม่ต้องเปิดแรงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราใช้ มันก็จะเป็นแฟบ นะคะ เอามาถูเอามาอะไรแถวๆนี้นะคะ ก็จะช่วยให้ต้นไม้ของเราเนี่ย ป้องกันพวกมดแมลงด้วยนะคะก็ข้อดีของการที่เราเอา เนี่ยพวกมดนะคะ มดใต้ดินมาลงแมลงนะคะ แถวนี้มันก็จะหายไปค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะคะของการซักผ้าของดาวแถวนี้นะคะ เราก็จะเอาเป็นพวกอิฐบล็อกอะค่ะ เอามาวางนะคะ เอามาวางเรียงไว้แถวนี้ เพื่อที่เวลาเราจะ เดินนะคะ หรือว่าเอาผ้ามาซักแบบนี้มันก็สะดวกดีนะ ก็เป็นการทำประโยชน์นะคะ อย่างเดียวเนี่ย เราก็จะได้ถึง2อย่าง3อย่างเลยค่ะ คือต้นไม้ของเราก็จะมีความชุ่มชื่นด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการถูทำความสะอาดต้นไม้ด้วยค่ะ แล้วก็ ที่เราใช้เนี่ยมันเป็นแฟบ เอามาถูนะคะ ก็ช่วยป้องกันพวกมดแมลงอะไรแถวๆนี้ด้วยค่ะ ถูฝุ่นออกนะคะ นี่เรียบร้อยค่ะ1ผืน ก็ซัก อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ2ครั้งนะคะ ฝุ่นมันเยอะนี่จะเอาแฟบโรยมาแล้วค่ะ ซักเองนะคะ ไม่ต้องใช้ แล้วก็เวลาอาบน้ำหมาเนี่ยเราก็จะมาอาบอยู่แถวใต้กกไม้แถวนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ใช้น้ำให้เกิดประโยชน์นะคะ เวลาเราอาบน้ำหมา น้ำที่เหลือเนี่ยก็สามารถที่จะเอามารดน้ำต้นไม้ได้ด้วยค่ะ ฝุ่นเพียบเลยนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยหมามันชอบนอนนะคะ เรียบร้อย ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการซักผ้าของดาวนะคะ ก็คือซักทีเดียวเนี่ยได้ประโยชน์ถึง 3 อย่างเลยนะคะ ก็คือต้นไม้ของเราสดชื่นนะคะ เพราะว่าได้น้ำอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แฟบที่เราเอามาซักเนี่ยเราก็เทๆลงไปค่ะไล่มดแมลงนะคะ แล้วก็ยังช่วยให้ ผ้าที่เราเอามาซักเนี่ยก็สะอาดด้วยนะคะ อันนี้เป็นข้อหลักเลย อันนี้ก็ลองเอาไปทำตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ